หน่อยบุษกร สดใสกระชากวัย เคนธีรเดช สามียังตะลึงตาค้าง หน่อยบุษกรมากับลุคกระชากวัยสุดๆ ไม่บอกไม่รู้เลยว่าอายุกำลังจะเข้าเลข 5 แล้วหลายคนบอกว่าปังปุริเย่มากเคนธีรเดชสามีสุดหล่อยังตะลึงตาค้างเลยทีเดียว นักแสดงความสามารถพ่วงตำแหน่งผู้จัดละคร หน่อยบุษกรที่นอกจากรับงานดูแลกองถ่ายของตนเองแล้วอีกหนึ่งบทบาทในชีวิตจริงคือคุณแม่ลูกสองของ น้องคุณกับน้องจุนสองหนุ่มน้อยที่แววออร่าความหล่อเริ่มมาเต็มแล้วเรียกว่าเดินตามรอย คุณพ่อเคนธีรเดชเลยทีเดียวเรียกว่างานในวงการทำได้ดีไม่ขาดตกบกพร่อง เช่นเดียวกับการดูแลครอบครัวที่แม่หน่อยก็ทำได้ดีมากๆไม่แพ้กัน ตัดมาที่ภาพของการดูแลตัวเองบอกเลยว่ากาลเวลาไม่สามารถทำอะไรคุณแม่ลูกสองคนนี้ได้เลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างที่ยังเป๊ะปังรวมถึงแฟชั่นที่ยังคงเป็นตัวแม่เป็นไอดอลของสาวๆหลายคน ล่าสุดหน่อยบุษกรมากับลุคสวยใสกระชากวัยสุดๆไปเลยไม่บอกคงไม่รู้ว่าเธอกำลังเลข 5หลายคนเห็นลุคนี้ของหน่อยบุษกรแล้วต่างกดไลค์รัวๆให้กับความปังปุริเย่พร้อมๆกับส่งคะแนนให้เต็มร้อยไปเลยจ้า โดยเฉพาะเคนธีรเดชสามีสุดที่รักยังแอบตะลึงไปเลยจ้า